โคตรโหด SUV หุ้มเกราะหลุดจากหนังไซไฟคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือการประกาศศักดาของอนาคตที่กำลังจะมาถึง เส้นสายเหลี่ยมคมการออกแบบที่ดูราวกับมาจากกองทัพอวกาศ และเทคโนโลยีที่อัดแน่นตั้งแต่ล้อยันหลังคา นี่ไม่ใช่รถธรรมดาที่คุณจะเห็นบนถนนทุกวัน แต่มันคืออสูรกายเหล็กที่พร้อมลุยทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสนามรบหรือโลกอนาคต เพียงแค่แรกเห็นด้านหน้าของมันก็ชวนขนลุกไฟหน้าเลดสีแดงฉานวาวเหมือนตาปีศาจส่องทะลุความมืดด้วยดีไซน์ที่เฉียบคม ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงแบบ stealth ไม่สะท้อนเรดาร์ลักษณะคล้ายยานบินล่องหนจากภาพยนตร์ไซไฟชื่อดัง ด้านหน้าเสริมด้วยกันชนหุ้มเกราะหนาพิเศษที่เหมือนจะรับแรงกระแทกจากการระเบิดได้สบายๆเส้นสายของตัวรถเต็มไปด้วยเหลี่ยมมุมทรงเรขาคณิต สื่อถึงความแข็งแรงและความแม่นยำทางวิศวกรรมระดับสูงสุด เมื่อเดินอ้อมไปด้านข้างก็จะเห็นล้อขนาดยักษ์ หุ้มด้วยยาง military grade ที่สามารถวิ่งต่อได้แม้ถูกยิงทะลุ ระบบกันสะเทือนแบบ High Clearance ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นหิมะทรายหรือดินโคลนด้านข้างมีการเสริมเกราะแบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนหรืออัปเกรดตามสถานการณ์ได้ กระจกเป็นแบบกันกระสุนระดับสูง เคลือบสารกันการแฮกระบบอิเล็กทรอนิกส์จากภายนอก ด้านหลังของรถก็ดูไม่แพ้กันด้วยชุดไฟท้ายดีไซน์โหดไม่แพ้ด้านหน้า ไฟสีแดงสว่างวาบแบบพิเศษพร้อมสปอยเลอร์หลังแบบ stealth และกันชนหลังที่พร้อมบุกตะลุยชนสิ่งกีดขวางทุกอย่าง ตัวถังของรถทำจากวัสดุผสมระดับสูง เช่นไทเทเนียมคาร์บอนคอมโพสิตที่ทั้งเบาและแข็งแรงทนทานต่อการโจมตีทางกายภาพและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ระบบขับเคลื่อนของมันคือ Full Electric หรือไฮบริดที่มีมอเตอร์แรงบิดสูงเสียงเงียบสนิทแต่พร้อมพุ่งทะยานเหมือนจรวด ระบบเบรกแบบ Regenerative Braking พร้อม เอ ไอ ที่ช่วยควบคุมแรงดันการหยุดทุกล้อแยกกันอย่างแม่นยำ มีโหมดการขับที่หลากหลาย ตั้งแต่ Stealth Mode ที่ลดเสียงเครื่องยนต์และการปล่อยความร้อน ไปจนถึง Combat Mode ที่เสริมการควบคุมและระบบรักษาความปลอดภัยเต็มพิกัด ภายในรถก็ไม่แพ้ภายนอกเบาะหนังแท้ระดับ Tactical Luxury ที่ให้ทั้งความสะดวกสบายและความรู้สึกพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ แผงควบคุมแบบโฮโลแกรมพร้อมจอ เอช ยู ดี สามร้อยหกสิบ องศาระบบนำทางผ่านดาวเทียมระดับทหาร พร้อมระบบระบุศัตรูและตรวจจับอันตรายรอบคันในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร ระบบ เอ ไอ ในรถสามารถสื่อสารด้วยเสียงได้หลายภาษา เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับได้แบบเรียลไทม์ และสามารถตัดสินใจหลบหลีกหรือหยุดรถอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน ความปลอดภัยคือหัวใจของรถคันนี้ ตั้งแต่ระบบกุญแจเข้ารหัสชีวภาพ การสแกนม่านตาไปจนถึงระบบป้องกันการเจาะเครือข่ายและไวรัสคอมพิวเตอร์ มีแม้กระทั่งระบบปล่อยควันหลอกเซ็นเซอร์ และระบบปล่อยสัญญาณรบกวนโดรนในรัศมี ห้าสิบ เมตร การดีไซน์โดยรวมของรถคันนี้ไม่ได้เกิดจากความสวยงามเท่านั้น แต่มันคือการออกแบบเชิงกลยุทธ์ เพื่อให้เหมาะกับโลกที่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นสงครามไซเบอร์การจลาจลหรือแม้แต่ภัยธรรมชาติ SUV หุ้มเกราะคันนี้สามารถอยู่รอดได้ในทุกสภาพการ มันไม่ได้แค่ขับเคลื่อนแต่มัน